การหารายได้ด้วยงานศิลปะจากช่องทางออนไลน์จะมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เว็บไซต์ DeviantArt เป็นชุมชนศิลปะที่ใหญ่ที่สุดฮิตมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเลยนะครับตอนนี้ลักษณะของเว็บไซต์ก็เป็นการสร้างบล็อกเป็นของตัวเองสามารถโชว์งานรวบรวมผลงานศิลปะสร้างเป็นแกลเลอรี่ส่วนตัวมีโอกาสที่อาจจะเตะตาต้องใจชาวต่างชาติขายงานไปพร้อมกันได้ด้วย
อย่างเว็บไซต์ ArtStation นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาย Painting Digital Painting Concept Art หรือว่า Entertainment Design นะคะ ถ้า Dribbble นะคะ ออกแนวบอกว่า Graphic Design นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ต่างๆ หรือว่า Logo Design เป็นแหล่งรวมเหมือนดีไซเนอร์ชื่อดังเลยที่เขามารวมตัวกันไว้ที่นี่ เว็บไซต์ต่อมา Issuu นะคะ อันนี้จะเหมาะกับ e-book ออนไลน์ เราไม่ได้ลงงานเพื่อให้คนมาอ่านอย่างเดียวนะ เราสามารถขาย e-book ของเรานะคะ จากเว็บไซต์นี้ได้ด้วย
สำหรับใครที่ชอบงานประดิษฐ์งาน ดี ไอ วาย นะครับ งาน Handmade เราก็มีเว็บไซต์ที่แนะนำดังนี้นะฮะ Society ซิก และ Redbubble เขาก็จะดูแลในเรื่องของการผลิตการส่งให้กับเรานะครับ โดยที่เราเนี่ยมีหน้าที่แค่ออกแบบผลิตภัณฑ์ แล้วก็คิดผลต่างจากกำไร ที่สำคัญผลงานที่เราออกแบบก็ยังเป็นสิทธิ์ของคุณโดยสมบูรณ์นะครับผม
และเว็บไซต์ที่เหล่าฟรีแลนซ์อย่างเราไม่ควรพลาด อย่างในประเทศไทยนะคะ ก็มีเว็บไซต์ Fastwork นะที่เป็นตัวกลางระหว่างเหล่าฟรีแลนซ์แล้วก็ผู้ว่าจ้างทำให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราสามารถลงงานได้หลากหลายประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานกราฟิกแล้วก็ดีไซน์ หรือว่างานเขียนประเภทต่างๆ เหมาะสำหรับนักศึกษาที่กำลังหารายได้เสริม หรือว่าว่างๆ work from home อยู่บ้าน ก็สามารถมาสมัครเว็บไซต์นี้ได้ไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือถ้าใครนะคะอยากร่วมงานกับชาวต่างชาตินะก็จะมีเว็บไซต์ Fiverr นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ global ทั่วโลกเลย เขาก็ใช้เว็บนี้กันนะคะ
ลำดับต่อมานะครับ สายโซเชียลเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับ กับระบบ Subscribe เว็บไซต์ที่เราแนะนำก็คือ Patreon นะครับ ก็เป็นการสร้างโปรไฟล์ให้มีแฟนคลับเนี่ยมาติดตามงานเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นลักษณะเฉพาะของตัวเรา เราอาจจะได้รับรายได้เป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือน โดยที่ศิลปินเนี่ยสามารถกำหนดเงื่อนไขเองได้ เพื่อเป็นการเอาใจแฟนๆ แล้วก็ให้เขาเนี่ยติดตามเราต่อเนื่องแล้วเราก็จะมีรายได้ต่อเนื่อง ไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้วาดรูปไปแล้วก็ได้เงินมาด้วยนะครับผม
ฮอตที่สุดในตอนนี้นะคะก็คงจะเป็น เอ็น เอฟ ที นะคะ หรือ Non-Fungible Token สินทรัพย์ดิจิทัลรูปแบบหนึ่งนะที่เราสามารถเปลี่ยนงานศิลปะหลากหลายแขนงของเราเนี่ยมาซื้อขายกันบนโลกดิจิทัลได้ เหมาะสำหรับทุกคนเลยนะคะที่ชื่นชอบในงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานศิลปะอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่เพิ่งเริ่มทำงานศิลปะ เวทีนี้นะคะ อาจจะเป็นเวทีแจ้งเกิดที่ทำให้คุณนั้นโด่งดังไปทั่วโลกเลยก็ได้ค่ะ
รูปแบบที่เราเลือกมาทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับ character ของแต่ละคนนะครับ ช่วง work from home เนี่ยทุกคนก็ได้สร้างเป็นงานอดิเรกได้ค้นหาตัวเอง อาจจะได้ต่อยอดเป็นงานหลักในอนาคตก็เป็นได้นะครับ
สำหรับใครนะคะที่เคยมีประสบการณ์ในรูปแบบต่างๆที่เราพูดมาหรือว่านอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ ก็สามารถมาแชร์กันในด้านล่างเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจ ATmSPRAY ด้วยนะคะ เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการศิลปะเนาะ